สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับช่วงนี้ก็รับชม ผลงานของน้องวงผักผลไม้รวมนะครับ ซึ่งวันนี้นักดนตรีหน้าใหม่หมดเลยนะครับรุ่นที่จบไปแล้วปีที่แล้ว6 คนนะครับ หลายๆคนวันนี้ขึ้นเวทีครั้งแรกนะครับ มือกลองวันนี้มือกลองที่สองไม่ได้มาเนื่องจากว่าเมื่อวานมาซ้อมแล้วนะครับคุณยายไม่สบายด่วนต้องไปดูแลคุณยายนะครับ มาฟังเพลง อีกสักผลงานเพลงจากน้องๆหน้าใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับนักดนตรีเอาเชิญ นักร้องตัวเล็ก เมื่อไหร่จะโตไม่รู้นะครับนี่ขึ้นป .4 ปีนี้นะครับแต่ตัวเท่ากับป .1 ป .2 น้องปริมด้านหน้าเลยดีกว่าไหม โอเคตรงนี้แหละครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆวงผักจูเนียร์ครับ มาในบทเพลงที่มีชื่อว่า บุพเพสันนิวาสพร้อมหรือยังครับมือกีตาร์น้องโยง พร้อมไหม โอเค
เมื่อคิดให้ดีโลกนี้ประหลาดบุพเพสันนิวาสที่ประสานความรักพิรม คู่ใคร คู่เขา รักยังคอยเฝ้าชม คอยพิรมเรื่อยมา ขอบน้ำขวางหน้าขอบฟ้าขวางกัน บุพเพยังสรรประสบให้ได้สบพบรักกันได้ ห่างกันแค่ไหน เขาสูงบังกันไว้ รักยังได้บูชา ความรักศักดิ์ศรี รักไม่มีพรมแดนรักไม่มีศาสนา แม้ใครบุญญา ได้ครองกันมา คงลิขิตพาชื่นใจ รักเหมือนก็ถึกที่คือพี่โร ความลาฉะนั้นให้โทษจากไปก่อนโทษรักไม่ได้ ไม่ ใช่บุพเพสันนิวาสแม่ใส รักจึงได้แปลงกาย ความรักศักดิ์ศรี รักไม่มีพรมแดนรักไม่มีศาสนา แม้ใครบุญญา ได้คลองกันนา เคยคิดพาชื่นใจ รักเหมือนเขาถึกที่คึกพิโรธความรักฉะนั้นให้โทษจะไปโกรธโทษรักไม่ได้ ไม่ใช่บุพเพสันนิวาสแม่ใส รักจึงได้แปลงร่าง ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้น้องๆผักจูเนียร์นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นรุ่นผักจูเนียร์นะครับ ขอบคุณครับ มีคุณเล่นนะครับ ตรงนี้อาจจะมองไม่เห็นนะครับ โน้ตท่วมหัว น้องเฟชชี่ปสนะครับ